ทาดา สำบายดีเด้อทุกคน สำบายดีนะจ๊ะ พบกับ e dam channel เนาะ กะอยากบอกทุกคนว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่สู้ชีวิตที่สุดเท่าที่เคยเฮ็ดคลิปมาเลยเนาะ เพราะว่า อ่า อีดำสิเฮ็ดคลิป เอ เอส เอ็ม อาร์ เนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าลืมเปิดไมค์หั้นนะ แบบว่าอันเสียบก้นโทรศัพท์ไว้แล้ว แต่ว่าลืมเปิดไมค์เนาะ มันก็เลยบ่มีเสียงอีหยังสักอย่างเลยทุกคน เป็นแบบ อ่า ซ้ำกับปิดไมค์หั้นนะ <laughs> กะคิดอยู่ว่าอัน โอ้ย สิลงดีบ่น้อ แต่กะได้เฮ็ดแล้วหั้นนะ ก็เลยเออ ลองเอามาลง อ่า ลองให้ ลงให้เบิ่งเนาะ มันเป็นความรู้นะทุกคนเนาะ ลองผิดลองถูกเนาะ กะเป็นกำลังใจให้เด้อ ตลกตัวเองเนาะทุกคนเนาะ ในขณะที่แบบตัวเองก็บ่รู้ว่าสิได้ยินเสียงบ่หั้นนะ ก็เอาปากไปเว้าอันไปกินจ้อๆไมค์หั้นแหละ ไปย่ำขนมใกล้ๆไมค์หั้นล่ะ แล้วบาดอันอัดมาแล้ว แล้วพัดบ่มีเสียงเนาะ ก็เป็นตาหัวอยู่ <laughs> พู้นนะ เพิ่นก็ว่าอันสิได้ยินเสียงแหงแน่นะ เพิ่นตกใจ <laughs> โอ้ย ตลกตัวเองทุกคนเอ้ย อย่าพากันหัวขวัญเด้อ แล้วก็อัน ก็เป็นตาแซ่บอยู่เดะล่ะ เบิ่งตุล่ะ เยลลี่ลูกตาเนาะทุกคนเนาะ อันนี้แซ่บทุกคน มันสิออกอันนิ่มๆ ทางในมันสิออกเป็นไส้เปรี้ยวๆหน่อยนึงเนาะ อันแล้วก็หน้าหั้นก็มันมันแน่ทุกคน เพราะว่าอันหาแต่ไปเลเซอร์หน้ามาครั้งที่ห้าเนาะ แล้วก็ อ่า ทายาหั้นนะ ทายา เขาเอิ้นว่ายากันระคายเคืองเนาะ มันก็เลยหน้ามันๆหน่อยนึงเนาะ อ่า พยายามแต่งหน้ากลบเกลื่อนรอยดำแล้ว แต่ว่ามันก็ยังได้ส่ำนี้เนาะทุกคนเนาะ กะเด้อ จั่งใดก็ให้อภัยกันเด้อ <laughs> หัวขวัญได้เด้อทุกคน เพราะว่า เพราะว่าคลิปนี้ตลกอีหลี เป็นคลิปที่ตลกแล้วก็สู้ชีวิตอีหลี ด้วยความบ่ฮู้นั่นแหละเนาะทุกคนเนาะ ลองผิดลองถูกเนาะ ซื้อไมค์มาแล้วก็ลอง ตอนแรกก็เช็คๆแล้วมันก็เออ มัน มันก็โอเคอยู่หั้นนะเนาะ เราก็เลย อ่า ลองมานั่งอัดเบิ่งแต่ดันลืมเปิดไมค์เนาะทุกคนเนาะ กะด้วยความผิดพลาดนั่นแหละเนาะทุกคน กะฝากเบิ่งเด้อ ลูกบลูเบอร์รี่เนาะ อันนี้กะแซ่บที่สุดแล้ว บลูเบอร์รี่นะจ๊ะ กรอบๆหวานๆเนาะ บลูเบอร์รี่ของโปรดเนาะ อันนี้แซ่บเนาะ หวานกรอบ อันมักมักเด้นี่ มักบลูเบอร์รี่นี่เนาะ ถึกยามมันช่วงนี้กะ อ่า หวานกรอบเนาะทุกคน นี่อันนี้ก็สิเป็นพิซซ่าเยลลี่เนาะ แซ่บแซ่บ มีไผมักกินคืออีดำบ่ นี่อันนี้ก็จะเป็นอ่ามะเขือเทศเชอรี่แดงเนาะทุกคน รสชาติก็สิอ่าแซ่บเนาะ หวานอมเปรี้ยวหน่อยนึงเนาะ บ่มีความคาวเนาะ ส่วนตัวก็มักกินอันนี้นะ อันนี้มันสิเป็นอ่าช็อกโกแลตนั่นแหละทุกคน แต่ว่ามันสิกรอบๆมันๆเนาะ เป็นของญี่ปุ่นเด้ออันนี้นะ เดี๋ยวมื้อหน้าสิเอารูปมาให้เบิ่ง แซ่บเนาะ อันนี้กรอบแล้วก็มัน มักกินขนมแบบนี้ อืม อันนี้ก็เป็นเยลลี่เคลือบน้ำตาลเนาะ ออกเปรี้ยวแล้วก็หวาน เบิ่งมือเปื้อนเปื้อน เยลลี่ลูกหมี แซ่บ อันนี้ก็มักเนาะ บางทีก็เอามาดองเนาะ เจ้าของคิดว่ามันมีเสียงอะนะ <laughs> สุดท้ายบ่มีเสียงซ้ำ <laughs> เอ่อ กีวีนะทุกคน กีวี อันนี้ก็ช่ำช่ำหวานช่ำเนาะ อมเปรี้ยวน้อยหนึ่ง แซ่บแฮงเลยอันนี้ก็ได้ อืม เยลลี่ลูกตาลูกสุดท้ายเนาะ อันนี้มักแหงเด้อทุกคน แซ่บแซ่บ ไส้ อ่า มันไส้สิเป็นไส้สตรอเบอรี่เนาะ <laughs> เฮ้ย ตอนแรกว่าสิได้ยินเสียงบ่เนาะ เอ เอส เอ็ม อาร์ ครั้งแรกเนาะ อยากเฮ็ดว่ามันสิเป็นจั่งใด แบบเสียงกินเสียงอิหยังมันสิเป็นจั่งใดหั้นนะ สุดท้ายบ่มีเสียงซ้ำ เบิ่งดูหั้นเป็นตาแซ่บเด้อทุกคน ดึงๆซะ ก็แซ่บอีหลีหั้นล่ะ <laughs> เบิ่งความคิดว่าอันไมค์ยังใช้ได้นะ ก้มกินใส่ไมค์ได้หั้นก็ โอ้ยดำเอ้ย อีตนซาดมึงเด้ <laughs> สิมีไผเบิ่งเบิดจบคลิปให้อีดำบ่น้อ ฝากคอมเมนต์ให้อีดำเด้อ เป็นกำลังใจให้กันเด้อจ้า อันนี้มักกินเนาะ มะเขือเทศเชอรี่แดงนี่แซ่บเลยทุกคนเด้อ สำหรับใครที่บ่มักกินแบบบ่มักกินมะ มะเขือเทศหั้นนะ ก็ลองซื้อมากินว่าอันนี้บ่มีกลิ่นเลย มีแต่แบบออกเปรี้ยวอมหวานนะเนาะ แซ่บแซ่บ ต้องลองเด้อจ้ะทุกคน พาก้มกินใส่ไม้เลยหั่น <laughs> ก้มกินแล้วก็กลืนน้ำมะเขือเทศหั้นใส่ไม้ ก็คิดว่าสิได้ยินเสียงกลืนเสียงเคี้ยวอหย่างซี้นะเนาะ <laughs> โอ้ย จะแม่นตลกเนาะดำเอ้ย อีตนซาดเจ้าของ โอเคเด้อทุกคน นี่แหละคลิปนี้ก็มีซ้ำนี้เด้อ กับบ๊ายบาย ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้อีดำเด้อ.